สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับมาอีกแล้วครับวันนี้จะมามาขอแก้มือนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมใช้เวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินะครับหมายความว่าผมเลยไปสามวินะครับหนึ่งนาทีแปดวินะครับคือความเร็วนะครับ รอบละหนึ่งนาทีแปดวิเนี่ยคือความเร็วที่นักวิ่งมืออาชีพอย่าง Kichoge นะครับเขาวิ่งใน challenge หนึ่งจุดห้าเก้านะครับก็คือความเร็วที่เขาวิ่งเนี่ยสี่สิบสองกิโลเมตรนะครับวิ่งอยู่ที่ อ่าสองนาทีกับห้าสิบวินะครับถ้าเอามาคิดเป็นรอบนะครับสี่ร้อยเมตรเนี่ยหมายความว่า เขาจะใช้ความเร็วที่รอบละหนึ่งนาทีแปดวินะครับคือความเร็วที่เขาใช้นะครับแล้วก็วิ่งจนครบสี่สิบสองกิโลเมตรนะครับ หนึ่งรอบละหนึ่งนาทีแปดวินะครับความเร็วนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาแก้มือนะครับว่าผมจะทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้นะครับก็อย่างน้อยก็ขอให้น้อยกว่าหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำนะครับมา รอบที่แล้วเนี่ยแต่งตัวไม่พร้อมนะครับรอบนี้วันนี้นะครับใส่กางเกงขาสั้นนะครับจะลองวิ่งดูมา โอ้ โอ้ โอ้ย กี่วิ โอ้ย เหนื่อยมาก โอ้ย ขานี่ล้าเลยนะครับ โอ้ย แค่รอบเดียวก็จะตายแล้ว โอ้โห หนึ่งนาทีสิบสองสิบสามเลยเหรอ โอ้ย ไม่ไหวยอม Kipchoge นะครับวิ่งที่ความเร็วระดับนี้นะครับ ครับเฉลี่ยรอบละหนึ่งนาทีแปดวิ ลองวิ่งดูนะครับลองพิสูจน์ดูมันเหนื่อยจริงไม่ไหว โอ้ วิ่งได้ไงเนาะ ครับ แล้ววิ่งสี่สิบสองกิโลเมตรด้วยนะครับความเร็ว ความเร็วระดับนี้เลยครับหนึ่งนาทีแปดวินะครับ โอเคครับ วันนี้ไม่สำเร็จ